สวัสดีครับ ทางเข้าครับ ทางเข้า ทางเข้าสวน ลม ลมแฮงครับ วันนี้ก็เวลาบ่ายๆ แล้วครับ บ่ายๆ แล้ว บ่ายโมง มื้อนี้มาสวยเนี่ยครับ ว่าไปธุระอยู่ในเมืองครับผม ไปธุระในเมืองก็เลยกลับมาสวยเนี่ย ก็เลยแวะมาสวนกันครับ ก็ยังมีลมอยู่ครับ ลม แต่ว่าอากาศมื้อนี้บ่ค่อยเย็นเท่ามื้อวาน มื้อนี้จั่งซี้อากาศสูงขึ้นแน่อยู่ โอ้ เขาเจ้าเก็บยาง โอ้ สวนอีกสวนหนึ่งครับ เห็นบ่ล่ะ เอาละครับ เที่ยงๆ มาแดดแฮงครับ มีลมอยู่ แต่ว่าแดดมันสิกล้าแน่นะ แดดมันแฮง มันสิแสบเลย โอ้ นี่เขาเก็บแล้วครับ เก็บขี้ยางไปขายแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าได้โลเท่าใดเด้อ เขาเก็บไปแล้วครับ เอาไปขาย เอาไปมื้อวานนี่บ่ มื้อวาน ว่ามื้อเช้านี่มั้งครับ เอาไปมื้อเช้านี่แหละ เพราะว่ามื้อวานยังเห็นอยู่เลย โอ้ ลม มัน ลม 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 มันเก็บไปขายละ เห็นเขาว่าโลละเท่าไหร่เนาะ โลละ 30 บาท ว่าขายงวดที่แล้วโลละ 34 บาท มันลงอีก 4 บาท ยางมันออกหลายบ่ ว่าสักใหญ่ สักใหญ่ นี่ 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 สักใหญ่ โอ้ เสียงนกฮ้องครับ ป่ายาง มีป่ายางมันก็มีนก นกมันก็มาฮ้อง หาอยู่นี่ โอ้ ลมแฮง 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 ใบสักหล่นหมด ปลูกไว้ อย่าปลูกสักไว้ใกล้บ้านเด้อครับ ใบมันหล่นหมด ขี้คร้านกวาด ยางนาเลย โอ้ เขาเจ้าไปหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านครับ โอ้ ฮ้อนคัก เบิ่ง เห็นเขาเจ้าเอางัวมาเลี้ยงอีกแล้ว ต้นนี้คือสิบ่รอด <laughs> ต้นนี้คือสิบ่รอด ยางนา นี่ครับ ใบมันหัก พร้าว ถืกหยังกินบุ ใบมันหัก โอ้ ฮ้อนครับ เดี๋ยวไปฮ่มครับ เข้าฮ่มจักหน่อยก่อน ฮ้อน ลูกอย่างน้อยเนาะ เสียงนกครับ แต่ได้ข่าวว่าอากาศสิลดลงอีก ลดลงขนาดใดบ่ฮู้เลย สวัสดีครับ สวัสดีเด้อ มาทักทายอีกแล้วครับ ทักทาย มื้อนี้มาสวยเนี่ยครับ บรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ บรรยากาศยามบ่ายๆ ครับผม บ่ายๆ ก็สิแห้งแน่แหละ ก็สิแล้งแน่แหละ อันนี้ก็กระท่อม กระท่อมน้อย พู้น สระน้ำก็พู้น น้ำก็ลดลงขนาดเลย เป็นไง บรรยากาศ ต้นหยังบุนี่ บ่ฮู้กันต้นหยังเลย ขึ้นมา มันขึ้นมาเองของมัน เขาว่าต้นบักลิ้นฟ้าวะ บ่เห็นหน่วยมันเลย โอเคครับผม โอเคครับ ถ้ามาสวนครับ มาทักทายครับผม มาสวยเนี่ยมัน โอเคครับ โอเคครับ ครับผม อันนี้กระท่อมเด้อ กระท่อมน้อยเด้อครับเด้อ เอาไว้นั่งพักเล่นครับ